ยายเฮาเนาะ สบายดียาย
กระต่ายเกลือยอด
อ๋อกระต่ายโกยวน ซัก
ให้แม่
ซักเครื่อง มือไข่ อ๋อคือไข่ไปเบิดละตู้
จะตาย
นี่เขาซื้อปิ้งไก่มาตู้ นี่ปิ้งไก่ ปิ้งไก่
โอ้ย
ซื้อปิ้งไก่มาให้
โอ้อยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้งเลย
ลูกกันยัง
ฮะ
ให้ลูก
ไปเอาเป็นนัวมาให้ก่อนเด้อ แล้วเขาจ่ายเงินไปซื้อไว้ซื้อติดธงที่ไทยแล้วพี่น้อง50,000ฮะ
เออ
ใบหยังนี่ตู้
เออชื่อเป็นนัวได้
ใบหยังนี่เงินใบหยัง
เออ
เงินใบหยังนี่ มีครับเงิน ยังบ่มี <laughs> มีแต่ปิ้งไก่ โอ้ยเป็นไง มีแต่ปิ้งไก่ ขุดไว้ถ่าแล้วเนาะ เอาพี่น้องเนาะ มาบัดนี้ ผักน้องน้ำผักบัว อยู่บนซื้อมาให้พี่น้องเริ่มออกแล้วเนาะ พี่ เกิดเป็นดูเป็นนอขึ้นแล้วเนาะ ขุดนานผักเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนเมล็ดผักพี่น้องเอ้ยบ่บุญกะ หาซื้อบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะจังแม่นมันคักเพิ่นซื้อมาไสอยู่เซโปนนี่พี่น้องเอ้ย ไปตลาดบ่มีเนาะพู้นแหละพี่น้องเอ้ยซื้อมา อยู่ เซโนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยซื้อมาให้เพิ่นรอบหน้าแล้วกันเนาะ ซื้อมาหลายๆอย่างพี่น้องมาให้เราปลูกเนาะ แต่ว่าพื้นที่ซำนี้ก็โอ้ย 1 2 3 4 4ชนิดก็เต็มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังคือสิมีเหลืออยู่4นานยังบ่ได้ปลูกเนาะ เอาสำหรับพี่น้องเอ้ยน้องน้ำเนาะ เอาเงียบเหงาพี่น้องเอ้ยเนาะ คิดว่ามาสิตอกปกๆเป๊กๆบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเฮา ยังมาฮอดยังมาบ่ฮอดบ่หรือว่าจังใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้วันอังคารล่ะสร้างว่าสิมา <laughs> หรือว่ามีงานติดต่ออีกบ่สร้างเฮาเนาะ เอาซะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คลิปนี้เนาะเยี่ยมยามถามข่าวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อัปเดตว่าสิมาหาสร้าง เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเพิ่นว่ายังบ่ได้มาอยู่ หรือว่าจังใดเนาะทางบ่ให้อาจารย์ลาโทรหาอยู่พี่น้องเอ้ย เอากราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคน บรรยากาศ เงียบเหงาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วจากนี้บุญก็สิขึ้นไปหาทาง พ่อตู้ แขวเสียหรือว่าประตู7 ปี เนาะแถวบ้าน น้องหลาน้อยพุ่นละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเยี่ยมไปยามซื้อของฝากของต้อนไปแล้วก่อน พี่น้องเอ้ย จังได้ใช้มื้ออื่นแล้วทีมทางเฮาก็สิเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางกลับ บ้านก่อนเนาะ มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะไปหาน้องวินเนอร์ก่อน ให้คิดฮอดพ่ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋จึงขึ้นมาใหม่เนาะ สร้างเฮา หรือว่ามาช่วงบ่ายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ยังบ่มาอยู่ คือเหลือแต่ แอ้มนี่ล่ะพี่น้องกับติดลูกติ่งข้าง ข้างนี้เนาะ ใส่ลูกติ่ง ไม้ก็คือสิเพียงพออยู่ไม้นี่เนาะ มาเฮ็ดลูกติ่งก็ยังอยู่ทางหน้า ก็ถือว่า เนียบอยู่เนาะฝีมือเพิ่นก็พี่น้องเพิ่นสร้าง มีแต่ไม้คักๆมีแต่ไม้คักๆติ่งน้อยลูกติ่งใหญ่โอ้บ่ได้ซื้อสีเนาะ ไม้เราทาไว้นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะผมทันได้ติด สีสแลกสีนี่ ระหว่างรอท่า ซื้อสีบอกทางทีมงานเราผู้ใดยังมีงบเนาะ ซื้อสีมาให้เพิ่นไว้ ทาลูกติ่งไว้เนาะหรือว่าทาขอบประตู สร้างมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทาสีก็ได้สร้างเพิ่นเฮ็ด ขึ้นมาเทิงก็ คักดีพี่น้องวิวทิวทัศน์เนาะทางเทิงเราก็ได้ หันหน้าออกถนน เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> พาสาวพี่น้องเอ้ยลงไปหาทางน้องน้ำเพิ่นนำกันเนาะถามข่าวคราว ทางแม่เพิ่นเป็นจั่งใดแหน่เนาะอาการ หาซื้อหวานซื้อยามากินแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ มาสาวพี่น้องเอ้ยย่างมาหาทาง เฒ่าสองเฒ่าเราก่อนเนาะ สองตายายโอ้กำลังซักผ้าซักแพรบ่เด้ยายเราเนาะ ว่านี่ยาย
กระต่ายเกลือยอน
อ๋อกระต่ายโกยวน ซัก
ให้แม่
ซักเครื่อง
เอ้ย
ซักผ้า
ซักเครื่อง
โอ้ อายะเฮากินข้าวกินน้ำแล้วบ่อายะ โอ้
ถ่ายลูกมัน
ตู้เฮา
ถ่ายลูกไง
สบายดีตู้
ถ่ายลูกเลย
นั่งหยังตู้หนาวบ่
ยังลูก
สะแงดบ่
อ่ะ
สะแงดบ่
ชะแงดก็แล้ว
เอ้ ยเนาะ
หนาวอ้วนมัน
มือไข่
เข่ง
อ๋อคือไข่ไปบ่ละตู้
จะถ่ายเจ็บ
มือคือบวมแท้น่ะ
บ่มี
คนไข้ เจ็บหัวเจ็บ
กินข้าวบ่มีอาหารแล้วบ่
ตัว
เออ
ได้กินข้าว
นั่งอยู่แล้วกับพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเมื่อยเลยเว้ย
อ่ะ
โอ้เจ็บแขนบ่ เจ็บบ่แขนน่ะ
เจ็บมันเจ็บเลย
มันบวมเนาะ
มันบวมเลย
อืม อ๋อ
เออก่อนเลย
บวมเลยเจ็บหมดเลย
ไข้หัวนี่
ลูกโตก็เรียก
เจ็บหัว
เจ็บหัวเจ็บ
เป็นบวมหมดเลย
เจ็บหาง
ลูกโต
มันคือบวมเนาะ
ติงบ่ได้ไปบ่ได้หนู โอ้ เบิ่ง
โยนเลย
แข้งขาเราบวมหมดไปเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ถ้าแต่มือตายนะ ไม่ได้ กินก็บ่แซ่บ บ่แซ่บก็มีอาหารกิน มีอาหารกิน
นี่เขาซื้อปิ้งไก่มาตู้ นี่ปิ้งไก่
อ่ะ
ปิ้งไก่
โอ้สุดเลย
ซื้อปิ้งไก่มาให้
โอ้อยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้งเลย
โอ้ ลูกกินยัง
ฮะ
ให้ลูกกินนะ
บ่ลูกกินแล้วกินโลด
โอ้สุดเลย
ให้ลูกกินโลดกับแม่เด้อให้แม่กินโลดกับประตูเด้อ
แต่เช้านั้นไม่ได้กินข้าว
เออ แต่เช้ายังบ่ได้กินข้าว
ไม่มีอาหารกิน
เออ ผมมีลูกมีหลานเนาะ ลูกหลานก็บ่มี
เออ
เออ เจ็บเลย
ชอบคอดคอดในอยู่เฮือนนี่ ตัวหนักเอาแต่
มือเราบวมมาพี่น้องโอ้เป็นหยังนี่เนาะ
ทายายังก็บ่ได้บ่ดี กินยายังก็บ่ดี
กินยาหยังก็บ่ดี
โอ้ อยู่หูก็นวกนี่ บ่ได้ยิน ตาก็ บ่แจ้ง
กินข้าวกับหยังเช้าบางเช้านี่
อ่ะ
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวนี่ ยังบ่ได้กินเลยบ่กินข้าวกัน อ่า เอ่อ ปั่นนึงครับ
อืม
พอได้กิน
อืม
สองความแล้ว กินหมูแฉบ
โดย
บ่มีผักบ่มีหยัง
อืม
เมื่อใดลูกหลานไปให้จังได้กินบ่เห็น ลูกหลานจักไปใช้
อืม
จะตาต้มไหน ได้
อืม เราเห็นแล้วก็เมื่อยใจเนาะ อืม
ก็
กินเดี๋ยวเราซื้อปิ้งไก่มาไว้กินสองตายายเจ้าเด้อ กินกับข้าวเด้อ อืม
ไม่อยากรู้เว้ย
ลูกซื้อปิ้งไก่มาแล้วพากันกินเด้อ
เออ
กินเด้อกินปิ้งไก่เด้อ
เออ
อืม น้ำหยังนี่ตู้นี่ น้ำหยังนี่
น้ำล้างมือ
อืม
ล้างมือ
อืมๆๆๆ อา เสร็จจะได้แล้วพี่น้องเนาะ
โอ้
เออเตียดปึงวะ
บ่สบายโอ้ลูกเอ้ย
ยาก็บ่มีกินบ่
อะ
ยาเจ้าก็มีกินอยู่บ่
ยา
อืม
บ่มียากิน จักไปหาใช้ยา
อืม
ยากินยาพื้นเมือง บ่ได้ดี
อืม
ต้มกิน กินยาพื้นเมืองนั้น
อือๆๆๆ แป้งนัวเจ้าก็มีอยู่บ่แป้งนัว
หมดแล้วกินเป็นงัวเวียด เป็นงัวค่ะ
อืม
บ้านมันโอ้ทกมันไว้
อืมบูนซื้อแป้งนัวมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาไว้เพื่อ ให้แต่ละครอบครัวหั้นแหละเนาะมันก็บ่ได้หลายบ่หลวงพี่น้องบุญก็ได้
กินข้าวด้วย
อืมกินแต่งให้ตู้กินเลย
ข้าว
อืม
โอ้
กินในอาหาร
อืม อืมกิน
บ่มีอาหารกิน
เออๆๆๆเออเดี๋ยวเราไปเอาแป้งนัวมาให้ก่อนเด้อ เออแล้วเราจะให้เงินไปซื้อไว้ซื้อติดธงติดไทยแล้วพี่น้อง50,000อะ
เออ
ใบหยังนี่ตู้
เออชื่อเป็นงัวได้
ใบหยังนี่เงินใบหยัง
เออ
เงินใบหยังนี่
อันนี้
เงินนี่ใบหยังเงินนี่
เออ เออเลือกเอา
เอาบ่จักเลย
50,000 กีบ
เออ50เนาะ
เออมี
เออ
ลูก โอ้ได้กินเป็นงัวนี่เลย
เออ
โอ้ย ลูกทานให้ขน้อย
เออ อืม
จนนี่เลยลูก
ไปกินข้าวไปผู้กินข้าวนำแม่ตู้ผู้เด้อ
เออ
เดี๋ยวลูกไปเอาแป้งนัวมาให้ก่อนเด้อ
เออ
เออๆๆ แล้วก็เมื่อยใจพี่น้องเนาะบุญก็ได้ ซอยดำ ซอยเล็กซอยน้อย เนาะซอยกันได้ซอยกันไป บุญก็ได้พี่น้องเอ้ย ได้บุญได้กุศลเนาะ เดี๋ยวบุญแป๊บไปนัวกับพี่น้องเอ้ยซื้อไปนัวมาไว้ เนาะเพราะว่า สิ่งสำคัญเลยพี่น้องเอ้ยแต่ละครัวเรือนขาดเป็นนัวบ่ได้แหละเนาะ กินตำจงจำแจก็ต้องมีแป้งนัวหรือว่าผงชูรส มาไว้ให้เพิ่นเนาะ ถึงว่าจะเข้าไปหาน้องน้ำซื้อปิ้งไก่มานำแหน่ไฟให้น้องน้ำสร้างกินแต่สร้างบ่ทันมาซ้ำพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นแล้วก็ใต้ต้นพี่น้องเอ้ย นอนถ่าแต่มือตายแล้วว่ะเนาะ
Cao là
หาตัว
ơi.
แป้งนัว
โอ้ โอ้ได้กินแล้วนี่ลูก
ได้กินแล้วบ่
ได้กินแล้ว กินแล้วนี่
เอาไว้ใส่จุใส่แจวเนาะ
โอ้
โดย <laughs> ดีใจแล้วก็ได้แป้งนัวพี่น้องเอ้ยเนาะ <sighs> ไปเสร็จแล้วตู้เด้อลูกไปก่อนเด้อ ลูกไปทางอื่นก่อนเด้อ
จ้าจ้า
สบายดีเด้อ
โดย
หากินข้าวกินน้ำซะเด้อ เกี่ยวมาใส่ลิงมานี่พี่น้องเอ้ยยังคือเก่า ลิงเฮา เจ๊กเจ๊ก นาง ลิงเจ้าบ่เนี่ย อ๋อ เขาบอกว่า ฮะ อยากเข้ากล้อง คนเปลี่ยนใหม่เนาะตะกี้กะไปทางนั้นเนาะ เพิ่นกินข้าวแล้วบ่นี่ จะป้อนยังเราน่ะ ฮะ ข้าวบ่ อ๋อ ข้าวเหนียวเฮานี่ อ๋อ พี่น้องเนาะ ทางน้องหลาเพิ่น <laughs> โอ้เราย่านพี่น้องเนาะ แปลกหน้าบ่ได้เราย่านได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เจ๊ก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  <laughs> เจ้าของเรา บ่กล้าเข้ากล้องเจ้าของกับพี่น้องเอ้ย เจ้าข้าวหยังเกลือน่ะข้าวเหนียวบ่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะย่านกล้อง โอ้ยเนาะ กล้าเข้ากล้องรับก็ได้ ไปซะพี่น้องเอ้ยไปหาน้องน้ำก่อน มีแต่กินอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะปลากล้วยพันนี่ อากาศเย็นหนาว ปึ๊บปึ๊บ ยังบ่สุกบ่กล้วยป่านี่ โอ้ กล้วยป่ายังบ่สุกเนาะ สะแงดสะแงด สบายดีสบายดี
สบายดี
เนาะ นั่งเฝ้าหมอน้ำฮ้อน
เลย
เป็นไง ซื้อยากินอยู่บ่
ยังบ่ซื้ออยากกินหัดยา
กินหนักยาก่อนเนาะ
เลย
เนาะ บ่ได้เจ็บติ เจ็บอยู่บ่
เจ็บ
มันเจ็บคือเก่าอยู่
บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ได้เจ็บ
ถ้าว่าเฮ็ดเวียกมันเจ็บเนาะ
เจ็บอีก
ถ้าว่าน้ำเฮ็ดหนักเฮ็ดหยังก็เจ็บเนาะ โอ้ย สร้างบ่ได้มาซ้ำมื้อนี้เนาะ
เลย
คือเพิ่นว่าสิมาวันคานเนาะ
ได้มายันว่าเมาว่า
โนเมา
เลย
งานดองเอ้ยงานขึ้นเทือนงานดองเนาะ
เลย
งานเอาไว้พักผ่อน กินข้าวกินน้ำนะบ่
กินแล้ว
นั่งแต่ละมื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิเฮ็ดแนวใดเราก็ได้ มีเวียกงานเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ได้อะไรจะ
ใช้ชะน้องน้ำอยู่สวนผักคูบ่
พูดนาง
เดี๋ยววุ้นไปเอาน้ำกินมาให้ก่อนนะเสยเด้อ โดย ไปพี่น้องเอ้ย ถาในผักนำมาบุญอยู่ ถาในผักนำมาบุญอยู่บ่
อืม
ยังบ่มีครับ
ยัง ถ่าย
ยังบ่มี <laughs> มีแต่ปิ้งไก่
ขอบใจเด้อ
โอ้ยเป็นไง มีแต่ปิ้งไก่ ขุดไว้ถ่าแล้วเนาะนาผักกันเนาะ
เลย
พู้นแหละวันนี้ซื้อมาแต่เซนูพู้นแหละ นี่บ่มีเนาะ ขุดได้จักนานล่ะท่านละปลูกบ่ตอนน่ะ
ยัง ยังบ่
ยังบ่ได้ปลูกอยู่ เพราะว่าวุ้นซื้อซาสปูนก็บ่มีอันนี้ตัววุ้นเอามาให้บ่นี่บ่แม่นบ่
ตัวนั้น
ตัวนั้นบ่
เลย
เดี๋ยวก็มีสีสันเนี่ยเด้บัดนี้พี่น้องเนาะมีสวนผักสวนหญ้า <laughs> ฮ่าย เป็นไงกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับเด้อ
จะบัด
จะบัด แจ่วบ่
พัก
ผักบ่ผัก <laughs> ผักน่ะจาบัดบ่
<laughs> นี่
เนาะ อันนี้ผักกระเทียม บ่นี่
นี่น้อยยัง
<laughs> ช่างยังบ่ได้มาซะมื้อนี้เนาะ
โดย
มื้อใดซะมื้ออื่นบ่จักเนาะ
แม่นบางเทื่อมื้ออื่น
อืม
ฉันเขาบ่ได้เข้าเวียกก็เขามามื้ออื่น
อืม อืม จั่งใดพี่น้อง อันนั้นก็ไปเรือนน้องเพชรก็กลายไปหั้นเนาะทางไปที่พี่น้อง อืม ทางท่านหมอเพิ่นก็ท้วงอยู่เนาะว่าเรือนบ่ดีว่าซั่น
โดย
ขวางเนาะมันขวางหันหน้าไปทางพุ่นว่าซั่น คือตั้งเรือนของน้องน้ำมันถูกแล้วนี่ ตั้งเป็นหน้าพุ่นเนาะ
โดย
เรือนน้องเพชรตั้งไว้นี่เนาะ มันต้องหันหน้าพุ่นเนาะ
โดย
หันหน้าออกทางเนาะแม่นบ่
อืม
คือว่าเพิ่นว่าเมื่อกี้ว่าน้องเพชรเพิ่น ถูกชะนีบ่
บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกันบ่
โดย
เรียกว่าทั้งผัวเพิ่น ทั้งแม่ย่าใส่ชะนีให้มักให้หลง บ่เคยได้ยินบ่
บ่รู้ บ่รู้บ่ได้ยิน
ระวังเด้อเจ้าน่ะถูกชะนีเขาเด้อ
บ่ถูกง่ายๆดอกขี้ร้าย
<laughs>
ฉันงามใครแน่ถูกชะนี
อืม
สาวเพชรมันงามข้อยขี้ร้ายมันบ่ถูกง่ายๆ
อืม มีบ่เจ้าว่ามีบ่
อืม
แบบว่าพวกที่เขาใส่ชะนีใส่หยังมีบ่
แถวบ้านข้อยบ่มี
เจ้าว่าแถวในเซโปนนี่มีบ่
มีคนบางคนก็มีบางคนก็บ่
อืม แบบเขาเล่นเครื่องเล่นของนี่ก็มีบ่
บ่รู้
ว่าเขาใส่เครื่องแบบ เสกคาถาใส่ให้มักให้หลง
บ่รู้คือกันแถวบ้านข้อยบ่มี
อืม
เห็นส่วนหลายมีหลายอยู่บ้านตะโอ้ยซี้นะ
ตะอุ้ยทางไหน เมืองนองบ่
กลางเมืองนอง
โอ้เมืองนองก็หลายเนาะ
แม่นหลาย
เล่นเครื่องเล่นของเนาะ
โดย
อืม เนาะ เอาซะมาเยี่ยมมายามส่ำนี้แหละเนาะ
โดย
ว่าสิมาหาสร้างก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานมันบ่ได้มาซ้ำเนาะ
โดย
ไว้มื้ออื่นมาเยี่ยมเบิ่งใหม่เนาะเพราะว่ามื้ออื่นทางอ้ายก็สิกลับแล้ว
โดย
ตอนแลงก็กลับก็จะมาเยี่ยมมายามก่อนกลับเด้อ
โดย
ไปจะหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
โดยสบายดี
สวัสดี <laughs> ถามฐานในพัดพี่น้องเอ้ย <laughs> พระชาพี่น้องเอ้ยเนาะลาพี่น้องเพียงสนิก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันคลิปหน้าเนาะอยู่ที่บ้าน ประตูแขวว่องเนาะ สิไปบอกเราว่า บุญหาแขวเราเพาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสาลาพี่น้องขอบคุณขอบใจ ของพี่น้อง FC เบิดทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ